Welcome to my school vlog. Vlog me a school vlog. I'll try to speak two languages because I'm studying English, right? So I need to use it. I need to use that skill after I like I have done all the lesson, I have done everything, so I need to show my skill and I I need to keep improving them. Even I'm finished the course already. Today is Tuesday. <laughs> um, the class will start at ten. Well, normally we we'll start like eight thirty or nine, but we start late because um, yeah, we didn't have anything to do that much. Today is last, not last week. Like this week is the last week of the school, and next week will be school holiday. What we might to do today is just sign up the paper. having lunch together yeah kind of like that like say goodbye at each other kind of and get ready for the next term mm ก็คือไม่ได้ทำอะไรมากนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการปิดเทอมแล้วก็เหมือนแบบมาจอย lunch ด้วยกันแล้วก็บางคนอาจจะมีต้องซายเพเปอร์หรือมีแก้งานนิดหน่อยแก้ข้อสอบเล็กน้อยหรือว่าแบบ เตรียมตัวเรียนเทิมต่อไป enroll สำหรับ next unit อะไรประมาณนั้นนะคะเออ because I know this year I haven't done any of school vlog at all so <laughs> it's a bird but it will coming out more and more because I have a new journey coming like I mean waiting on me but I'll update with you later มาเอาขนม ้าขนมไปในงานงานงานแบบปาร์ตี้ฟูดปาร์ตี้ลันช์ป่าเขาเรียกเออเอาแม็กก็ไปนะคะก็อแปงสั่งนักเก็ตไปด้วยนะคะ40ชิน้นเพราะแปงไม่รู้แปงจะทำอะไรแบบมาถึงว่าเออมันไม่มีอะไรจะเอาไปอเอาที่มันแบบเขากินกันง่ายๆก็เลยเป็นสั่งนักเก็ตส0ชิน้นแล้วก็แม็กก็ป20ชิน้นนะคะอืมสนับสนุน business คะ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงองุีนแล้วนะคะดูดิของแบบเต,ต็มไมเต็มมือทั้งน้ำทั้งขนมทั้งโอ้ยยัย,ยไปหมดหนาวนะคะตอนนี้ก็เดือนจูนจะสิ้นเดือนจูนแล้วหนาวมาก,มากแต่ว่ารู้สึกว่าเพิร์ดยังเป็นเมืองที่น่าจะอบอุ่นกว่าเขตอื่นหรือเปล่าเพราะว่าจากที่ฟังฟังจากข่าวมาอย่างเงี้ยแางแคนเบราก็รู้สึกเหมือนห้าองศาหรือติดลบไม่แน่ใจหนาาแต่อยู่นี่ก็คือเจ็ดแปดองศาก็ถ้าเทียบกับเมืองอื่นก็ถือว่า นีน่ห้องเรียนเรอวันนี้คือแบบรอเป็นคนแรกเพราะว่าคลาสวันนี้ก็คือเริ่ม10โมงนะคะนี่คเคยเขียนไว้ว่า Good morning Don't forget class start at 10 a.m today I hope you have brought your yummy food เขาก็จะมีโซนจัดอาหารไว้นะคะเออมีมือสั่นมากเวอ app. โออาหารอาหารเยอะมากอาหารเยอะแล้วนะคะอันนี้อันนี้อาหารไทยเหมือนในนั่นอะไรอะ่ะมันเป็นเนื้อปลากระเทียมเขาเรียกอะไรแปะสะหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ชื่อมันโอ้ยเีน้ด้วย <My> God. ตอนนี้นะคะเราก็คือมาห้องคอมเพื่อมาทำแอป security พอเราล็อกอินเข้ามามันก็จะหน้าตาประมาณนี้ซึ่งก็เดี๋ยวเราฟังอาจารย์อีกทีนะคะว่าทำยังไงต่อซึ่งมันจะเป็นมากมากถ้าสำหรับคนที่ยังเรียนต่อหรือศึกษาต่อที่เทฟอะไรเงี้ยค่ะการทำโปรเซสเนี้ยสำเป็นมากๆเลยไงแอปเนี้ย a u t h e n t i c a t o r authentication authentication อ่อน อ่านยากมากเลยอะ <laughs> ตอนนี้เราพยายามที่จะทำแอปอแอปที่มันเป็นรูปรูปหัวใจอะแอปเอาออลเทอร์นิเคเตอร์นะคะที่จะทำให้แบบเหมือนทำให้อีเมลเราข้อมูลออนไลน์เรามันปลอดภัยมากขึ้น This How do you know which one n e e d How do you know <button? S 3> How do you know which one n e e d to add unadd meets add this It's depend on the, the word yeah. Like like Unbelievable. Yeah, I remember that one. What about this one? Disobedience. You did. You didn't obey. You're not. Oh. Yeah. Inadequate. Perfect. Regular. Irregular. Irresponsible. Irresponsible. Unlimited. Unlimited. Even. Uneven. Oh my God there's more food someone just brought cakes no look at this oh, look at that oh my god looking so good Ooh. จานแรกนะคะ my first plate I just finish this one first and then I go to get more because so many people it's very crowded เออฉันจะกินให้หมดค oh, ำเดียวยังไงอ่ะ I'll try to. Oh shit. ว่ว่าอะไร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 นะีรอะไรอะ n a m ะไรอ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  r t อะไรอะไรอะไรอะไ t อะไรอะไรอะไรอะไไปแล้วนะไ๊ะขอะวันะี้ มีแค่นั้นละค่ะมีกรุ๊ปกริบมีกินแล้วก็มีเวิร์กชีตเนื้อแล้วก็ that's it for today <c oughs> อันนี้เป็นหนึ่งในงานโปรเจกต์ของเราต้องมีการพรีเซนต์นะคะก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากสดนค้ะตอ e r o Yeah. หลังจากที่เรานำเสนอเสร็จแล้วรวมไปถึงกลุ่มอื่นนะคะก็มี <Yeah. S 2> กลุ่มหนึ่งเข้าทำโปรเจรกต์ประมาณว่าเหมือนกับเซเลบริตเฉลิมฉลองให้กับทุกคนที่เรียนแล้วก็ทำการบ้านนู่นนี่นั่นมาอย่างหนักหน่วนะคะ <Yeah. S 2> ด้วยการ mm hmm. แบบว่าทำเซอร์ติฟิเคตแล้วก็นำขนมมาให้กินในคลาสนะคะแบบเอ j นจกันก่อนเลิกเรียนนั่นเอง Do you want oh <laughs> my god! <laughs> so be. <big. laughs> <laughs> <laughs> I will bring. I will bring. Oh